สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซมมี่ เคาวเวลล์สวมชุดไทยเล่นเซิร์ฟบอร์ดเรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ครับ ไม่เสียชื่อนางแบบสาวในตำนานจริงๆสำหรับแซมมี่ เคาวเวลล์สาวผู้ครอบครองตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2007 โดยช่วงหลังมานี้เจ้าตัวลงรูปได้ top form มากแม่ แต่ละรูปที่โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว @แซมมี่เคาวเวลล์ลีลาไม่ธรรมดา action จริตแรงยากแค่ไหน สาวแซมมี่โชว์ความปังจริงไม่หลอก ส่วน inner การโพสต์พูดเลยว่าไม่ fierce จริงทำไม่ได้นะครับและแซมมี่ขอเบรกความแซ่บเปลี่ยนมาแต่งชุดไทยเต็มยศเพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันลอยกระทง แต่ที่ทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมากเป็นเพราะว่าเจ้าตัว ลงคลิปแต่งชุดไทยไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าการแต่งชุดไทยเฉยๆคอนเทนต์ธรรมดาเกินไป งานนี้แซมมี่มาในลุคนางนพมาศเล่นทะเลเลยทีเดียว โดยแซมมี่ระบุแคปชั่นในคลิปว่าหน้าก็ลอยแล้วกระทงไม่ต้องลอยก็ได้มั้ง อย่างไรก็ตามงานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างพากันเข้ามาชื่นชม และชอบใจในการแต่งกายของสาวแซมมี่กันเพียบท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ